เมื่อสาวน้อยวัยใสได้พบกับหนุ่มใหญ่ที่มีฐานะร่ำรวย ในห้วงอารมณ์ที่อ่อนไหว ทั้งคู่ไม่อาจหักห้ามใจต่อแรงปรารถนาที่มีต่อกันได้ แต่ด้วยฐานะและเชื้อชาติที่ต่างกัน จึงกลายเป็นกำแพงสูงที่ยากจะสามารถข้ามพ้น แล้วในท้ายที่สุดความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะจบลงเช่นไร สวัสดีครับ ชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง The Lover กลัวทำไมถ้าใจเป็นของเธอ หนังเปิดตัวที่ประเทศเวียดนามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ณ ริมแม่น้ำโขง ขณะที่นางเอกกำลังจะนั่งเรือข้ามฟากจากชนบทเพื่อไปเรียนหนังสือที่เมืองไส้ง่อน ก็ได้มีรถหรูคันหนึ่งขับขึ้นมาบนเรือข้ามฟาก พระเอกได้แอบมองนางเอกอยู่ภายในรถ แล้วเขาก็เดินเข้ามาทักทายพูดคุยและบอกว่าเธอนั้นสวยมากๆ นางเอกก็เลยถามว่าเขาเป็นใคร จนได้รู้ว่าพระเอกเป็นคนจีนที่มีฐานะ และเพิ่งเรียนจบด้านธุรกิจกลับมาจากปารีส หลังจากที่ได้พูดคุยกันสักระยะ พระเอกก็อาสาไปส่งเธอที่โรงเรียนมัธยมไส้ง่อน โดยระหว่างที่อยู่บนรถ พระเอกก็พยายามพูดคุยกับเธอตลอด จนได้รู้ว่าเธออาศัยอยู่ที่หอพักติดกับโรงเรียน แล้วเขาก็ถามว่าเธออายุเท่าไหร่ ซึ่งนางเอกก็โกหกว่าเธออายุ สิบเจ็ด ปี ทั้งที่จริงๆแล้วเธออายุเพียงแค่ สิบห้า เท่านั้น ส่วนพระเอกก็บอกว่าเขาอายุ สามสิบสอง จากนั้นมือของพระเอกก็เริ่มเลื้อยไปเรื่อยเลยครับ ผมหมายถึงว่าแค่จับมือนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมหน้าของนางเอกถึงได้ฟินฟินได้ขนาดนั้น เมื่อมาถึงโรงเรียนนางเอกก็กล่าวลาและเดินจากไป ในเช้าวันต่อมาขณะที่นางเอกกำลังเดินจากหอพักไปยังโรงเรียน เธอก็ได้เห็นรถหรูคันสีดำเมื่อวานอีกครั้ง พระเอกได้แอบเฝ้ามองเธออยู่ในรถ เธอจึงได้เดินเข้ามา แล้วจูบไปที่กระจกเบาๆ อื้อหือ เด็กมันยั่ว เด็กมันยั่ว แล้วเธอก็วิ่งเข้าโรงเรียนไป เย็นวันนั้นหลังเลิกเรียน นางเอกก็พยายามมองหารถสีดำคันเดิม แต่ก็ไม่พบ ในช่วงบ่ายวันหนึ่ง พระเอกก็ได้มาจอดรอนางเอกที่เดิม แล้วเธอก็เดินมาหาเขาที่รถ ทั้งคู่นั่งรถออกไปด้วยกัน โดยไม่ได้พูดจากันสักคำ พระเอกพานางเอกมาที่ห้องห้องหนึ่ง เขาบอกเธอว่าห้องนี้เรียกว่าห้องชายโสด เป็นห้องที่พวกผู้ชายมีฐานะ มักพานางบำเรอมานอน เธอก็เลยถามเขาว่ามีนางบำเรอเยอะหรือเปล่า แต่เขาก็ไม่ได้ตอบ และถามกลับว่าเธอเคยมาห้องแบบนี้กับใครบ้างหรือเปล่า ซึ่งนางเอกก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้มา พระเอกเลยพูดว่าเขากลัวว่าจะตกหลุมรักนางเอก แล้วชวนเธอออกไปจากที่นั่น แต่ว่าเธอนั้นต้องการจะอยู่ที่นี่ต่อ พร้อมกับขอให้เขาทำกับเธอเหมือนกับผู้หญิงคนอื่นๆ หลังจากนั้นฉากแอคชั่นสุดตระการตาก็ได้เริ่มขึ้น ซึ่งถ้าอยากรู้ว่ามันสักแค่ไหนก็ต้องไปรับชมในหนังตัวเต็มนะครับ เมื่อสงครามจบนางเอกก็เล่าให้เขาฟังว่าเธอฝันอยากจะเป็นนักเขียนแต่แม่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยและบอกว่าฐานะทางบ้านของเธอนั้นแย่มากๆเนื่องจากพี่ชายคนโตติดฝิ่นอย่างหนักเขามักแอบขโมยเงินของแม่อยู่เสมอ พระเอกจึงได้ถามเธอว่าที่มากับเขาเพราะว่าเรื่องเงินหรือเปล่าซึ่งนางเอกก็บอกว่าไม่ใช่เธอบอกว่าเธอชอบทุกอย่างที่เป็นเขารวมถึงเงินที่เขามีด้วยเอ๊ะยังไงวะ แล้วทั้งคู่ก็ไปนั่งทานอาหารชดเชยพลังงานที่สูญเสียไปเป็นครั้งแรกที่นางเอกได้ทานอาหารที่ดีขนาดนี้ แล้วเธอก็บอกว่าถ้าที่บ้านรู้ต้องเอาพระเอกตายแน่ๆหลังจากนั้นเธอก็ถามว่าจริงหรือเปล่าเมื่อผู้หญิงเสียตัวแล้วจะไม่สามารถหาผู้ชายแต่งงานได้อีกพระเอกก็บอกว่าจริงเช่นถ้าเขาอยากจะแต่งงานกับเธอขึ้นมาที่บ้านต้องไม่ยอมแน่ๆแต่นางเอกกลับมีท่าทีที่ดีใจเพราะเธอเองก็ไม่ชอบประเพณีของคนจีนในเย็นวันถัดมาคนขับรถของพระเอกก็มารอรับนางเอกที่หน้าโรงเรียนท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมาย แล้วนางเอกก็ได้มาที่ห้องชายโสดอีกครั้งพอมาถึงทั้งคู่ก็ได้ออดออดจะกิ้งแกลดกัน ในมื้อค่ำวันนั้นพระเอกได้เล่าให้นางเอกฟังว่าเขากำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอเลยถามว่าเขารักผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าเขาก็บอกว่าไม่เลยเราแต่งงานกันก็เพื่อความมั่งคั่งตามประเพณีจีนจนวันหนึ่งขณะที่แม่ของนางเอกกำลังสอนหนังสือเด็กๆเธอก็เห็นรถหรูคันหนึ่งขับเข้ามาในโรงเรียนชนบทแห่งนี้แม่จึงได้เห็นว่าลูกสาวมีคนขับรถมาส่งถึงบ้านในคืนนั้นแม่จึงได้เข้าไปซักถามนางเอกว่าชายคนที่ขับรถมาส่งเธอเป็นใครกันแน่ นางเอกเลยโกหกว่าแค่เพื่อนคนหนึ่งที่รวยขับรถมาส่งก็เท่านั้นแม่จึงถามต่อว่านางเอกไปนอนที่ไหนมาเพราะที่หอพักส่งจดหมายมาบอกว่าเธอไม่ได้กลับมานอนที่นั่นนางเอกเลยโกหกว่าเธอไปนอนบ้านเพื่อนแต่แม่ก็ไม่เชื่อ ทำให้นางเอกต้องพาครอบครัวมาทำความรู้จักกับพระเอกซึ่งดูเหมือนว่าครอบครัวของเธอจะไม่ค่อยชื่นชอบชาวจีนสักเท่าไหร่โดยระหว่างที่ทานอาหารพระเอกก็พยายามบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเขาแต่ทุกคนกลับให้ความสนใจกับอาหารเลิศหรูแสนอร่อยมากกว่าเมื่อพระเอกจ่ายเงินค่าอาหารแม่ก็ถึงกับตาโตขึ้นมาทันทีจากนั้นพวกเขาก็ไปดื่มกินเต้นรำกันต่ออย่างสนุกสนานในคืนนั้นพระเอกกับนางเอกได้กลับมาที่ห้องชายโสดทั้งคู่ได้ออดออดจะกิ้งแกลดกันเหมือนเช่นเคยแต่ทว่าในครั้งนี้นางเอกได้ถามพระเอกว่าปกติถ้าเขาไปเที่ยวผู้หญิงจะต้องจ่ายเงินให้เท่าไหร่เพราะแม่ของเธอต้องการใช้เงินพระเอกก็เลยเอาเงินให้กับเธอจากนั้นนางเอกก็เอาเงินมาให้กับแม่ แล้วแม่ก็มาพูดคุยกับผู้ดูแลหอพักว่าลูกสาวเป็นเด็กเรียนเก่งที่รักอิสระไม่ต้องไปบังคับเรื่องเวลาการเข้าออกของเธอซึ่งผู้ดูแลหอพักก็ยินยอมหลังจากนั้นไม่นานที่โรงเรียนนางเอกก็ไม่มีเพื่อนอีกเลยทุกคนมองว่าเธอเป็นผู้หญิงไม่ดีที่ไปหลับนอนกับชาวจีนในค่ำคืนหนึ่งพระเอกได้บอกกับนางเอกว่าเขาคงทนไม่ได้ถ้าเธอต้องกลับไปอยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วเขาก็ถอดแหวนเพชรของแม่ให้กับเธอในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้มาหาพ่อที่บ้านเพื่อบอกว่าตอนนี้เขารักกับผู้หญิงฝรั่งคนหนึ่งแต่พ่อก็ไม่ยินยอมเขาต้องการให้พระเอกแต่งงานกับผู้หญิงจีนที่เขาเป็นคนเลือกพระเอกจึงได้มาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้นางเอกฟังว่าพ่อไม่ยอมให้เขาแต่งงานกับเธอซึ่งเธอก็บอกว่าพ่อของเขาพูดถูกเพราะจริงๆเธอก็ไม่ได้รักพระเอกด้วยแล้วเธอก็ได้เล่าให้เขาฟังว่าก่อนหน้านี้ครอบครัวของเธอค่อนข้างมีฐานะดีแต่หลังจากที่พ่อเสียชีวิตแม่ก็ถูกคนหลอกเอาเงินไปจนหมดกลางดึกคืนนั้นนางเอกได้ถามพระเอกว่าผู้หญิงที่เขาจะแต่งงานด้วยสวยหรือเปล่าเขาก็บอกแต่เพียงว่าเธอนั้นรวยมากๆแล้วพระเอกก็ขอร้องให้นางเอกพูดตามเขาว่าเหตุผลที่เธออยู่ตรงนี้กับเขาเพราะว่าเธอต้องการเพียงแต่เงินของเขาเท่านั้นพระเอกต้องการปลอบใจตัวเองว่านางเอกเป็นเพียงผู้หญิงขายตัวเขานั้นรักนางเอกอย่างมากจริงๆจนไม่สามารถจะมีอะไรกับเธอได้ส่วนพี่ชายคนโตของนางเอกก็ยังคงเกเรไม่เลิกถึงขั้นลงไม้ลงมือตบตีเธอแม่จึงต้องตัดใจส่งลูกชายสุดที่รักให้กลับไปอยู่ที่ฝรั่งเศสก่อนในค่ำคืนหนึ่งนางเอกได้มาหาพระเอกที่ห้องเขาอยู่ในสภาพหมดอาลัยตายอยากวันๆเอาแต่นอนไม่อยากจะทำอะไรเพราะเขากำลังจะต้องแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ได้รักส่วนนางเอกก็กำลังจะย้ายกลับไปอยู่ที่ฝรั่งเศสโดยคืนนั้นนางเอกได้ขอพบกับพระเอกเป็นครั้งสุดท้ายหลังจากที่เขาแต่งงานเมื่อวันงานมาถึงมีผู้คนมากมายมาร่วมยินดีหนึ่งในนั้นก็มีนางเอกที่มองดูเขาอยู่หลังจากนั้นเธอก็กลับมาหาแม่ที่บ้านซึ่งแม่ก็ได้กล่าวชื่นชมพระเอกว่าเขาเป็นคนที่ดีมากๆเขาช่วยใช้หนี้แทนพี่ชายของเธอและยังเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการเดินทางกลับฝรั่งเศสอีกด้วยในเวลาต่อมานางเอกก็มาหาพระเอกที่ห้องชายโสดตามที่ได้สัญญากันเอาไว้เธอนั่งรอเขาจนมืดค่ำแต่เขาก็ไม่ได้มาและแล้วก็มาถึงวันที่นางเอกจะต้องเดินทางกลับไปอย่างฝรั่งเศสขณะที่เรือกำลังจะออกจากฝั่งนางเอกก็มองเห็นรถสีดำสุดหรูหราที่คุ้นเคยพระเอกได้มารอส่งเธอขึ้นเรือลำใหญ่กลับไปอย่างฝรั่งเศสเธอจึงได้ยืนในท่วงท่าที่ทั้งคู่ได้พบกันในครั้งแรกหลังจากที่เรือออกไปสู่กลางทะเล ท่ามกลางเสียงดนตรีสุดโรแมนติก เธอก็ได้รู้ถึงหัวใจตัวเองแล้วว่าเธอได้ตกหลุมรักพระเอก โดยที่ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย หลายปีผ่านไปนางเอกกลายเป็นนักเขียน พระเอกได้โทรเข้ามาหาเธอแล้วบอกว่า เขาไม่เคยหยุดรักเธอ และจะรักเธอไปจนวันตาย แล้วหนังก็จบลง โดยส่วนตัวเมื่อดูจบ ผมว่าหนังเรื่องนี้นำเสนอให้เห็นถึงประเพณีความคิดแบบคนโบราณ ในเรื่องของการแต่งงานและเชื้อชาติ รวมถึงการที่ชายหนุ่มหญิงสาวจะต้องแต่งงานกันก่อนถึงจะมีความสัมพันธ์กันได้ แม้บรรยากาศของหนังอาจจะเก่าไปสักหน่อย ก่อนที่จะจากกันผมก็มีคำถามอยากจะถามคุณผู้ชมแบบเล่นๆครับว่า ถ้าหากว่าคุณถูกกีดกันโดยพ่อแม่หรือประเพณี คุณจะเลือกคนที่รัก หรือจะปล่อยให้เป็นไปตามที่ได้ถูกขีดเขียนเอาไว้ สำหรับผมในฐานะลูกชายของบ้าน ผมไม่อยากจะทำให้พ่อแม่ต้องผิดหวัง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอตัวแอบไปห้องชายโสดก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ